สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับ วันนี้กาก้าพารวยนะครับ ก็มาพร้อมกับเหรียญ 10 บาทรุ่นเก่านั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญ 10 บาทรุ่นเก่าๆนะครับ ที่หลายๆท่านทำคลิปออกมานะครับ ว่าเหรียญมีราคาสูงนะครับแต่ หลายๆคำถามนะครับ หลายๆคำถามก็ถามกาก้า มาว่าเหรียญมันราคาสูงจริงเหรอนะครับ มันซื้อขายกันได้ด้วยหรือกับเหรียญกระสาบหมุนเวียนต่างๆนั้นนะครับ วันนี้กาก้าก็ขอแจ้งนะครับในคลิปนี้ว่าการซื้อขายนะครับ การซื้อขายนั้นนะครับ เขาซื้อขายกันใน ตลาดนักสะสมนะครับ ซื้อขายกันเพื่อเก็บสะสมเหรียญที่ มีความหายากนะครับ เหรียญที่มีความหายากและก็เป็นเหรียญที่ มีราคาการประเมินนั้นสูงนะครับ ที่เขาซื้อกันนะครับ แล้วก็เหรียญมีความพิเศษต่างๆ นั่นเองนะครับ นั่นก็คือเหรียญที่นักสะสมเขาต้องการเก็บสะสมนะครับ เขาก็เลยซื้อนะครับ ก็เป็นที่มาที่ไปของการซื้อขายเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับ ถามว่าซื้อขายกันได้ด้วยหรือนะครับ คนเรานะครับซื้อได้หมดทุกอย่างนะครับ ขอให้มีเงินนะครับ นั่นก็คือการซื้อขายนะครับ ก็เป็นปกติของ มนุษย์เรานะครับ ซื้อได้ทุกอย่างนะครับ นี่ก็คือเหรียญนะครับเหรียญ10 บาทนะครับ หรือเหรียญกระสาบสองสีนั่นแหละนะครับเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับ ก็จะเป็น รุ่นเก่าๆนะครับ ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่สวยงาม และก็มีราคาประเมินนั้นสูงนะครับ ถือได้ว่าสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับ ราคาหน้าเหรียญเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้นเอง แต่มีราคาการประเมินการซื้อขายนั้นอยู่ที่ หลักร้อยต้นๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านหน้าก็เป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนั่นเองนะครับ ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์ครุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่9นะครับ ซึ่งลักษณะของเหรียญนั้นก็จะเป็น2ขอบ ซึ่งเป็นขอบนิกเกิลและก็ขอบทองเหลืองนะครับที่เป็นสันขึ้นมาเห็นได้ชัดเจนนะครับ ส่วนปีพศที่ ขอบนะครับ ไม่ค่อยจะชัดเจนนั้นก็จะเป็นปีพุทธศักราช 2532 นั่นเองนะครับ ส่วนวงขอบนอกนะครับ วงขอบนอกนั้นเป็นเฟืองสลับเรียบนะครับที่ตัวนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังนั้นข้อมูลก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับ หรือวัดแจ้งนั่นแหละนะครับ ด้านหลังนะครับ ส่วนข้างบนนั้นที่เป็นจุดอยู่นั้นนะครับที่เขาเรียกว่าอักษรเบลนะครับ ที่เป็นความหมายบอกราคาว่า 10 นั่นเองนะครับ และ ตัวอักษรต่างๆนั้นก็จะเป็นประเทศไทยและปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญและก็ราคาของเหรียญนั่นเองนะครับชนิดราคา 10 บาทนะครับนี่ก็คือเหรียญ 10 บาทของปีพุทธศักราช 2539 นะครับซึ่งปี 39 นี้นะครับ ผลิตออกมาทั้งสิ้น 17,086,000 เหรียญนะครับนั่นก็คือยอดการผลิตนะครับถือได้ว่าผลิตค่อนข้างที่จะน้อยนะครับนั่นถึงเป็นที่มาของราคาการประเมินนั้น สูงนั่นเองนะครับส่วนที่จะสูงขนาดไหนนั้นนะครับราคาประเมิน UNC ที่เขาประเมินเอาไว้นะครับในหลักเกณฑ์ต่างๆนะครับในข้อมูลการหมุนเวียนในตลาดนะครับที่เขาประเมินเอาไว้นะครับของเหรียญนี้ อยู่ที่ราคา250 บาทเลยทีเดียวนะครับ เหรียญนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ UNC นะครับหรือว่าเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนั่นแหละนะครับคำว่า UNC ก็คือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ EF นั้นก็จะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับราคาก็จะแตกต่างกันนะครับ ซึ่งเหรียญ UNC กับเหรียญ EF นั้นจะราคาที่แตกต่างกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ EF นั้นก็จะดูที่สภาพของเหรียญว่าเหรียญนั้นมีสภาพที่สมบูรณ์หรือเปล่านะครับลวดลายต่างๆมีความสวยงามมากน้อยขนาดไหนลบเลือนหรือเปล่านะครับหรือบุบยุบสลายหรือเปล่านะครับอันนี้นักสะสมหรือผู้ซื้อขายนั้นเขาก็จะมองทุกอย่างนะครับเพื่อให้ราคานั้นไม่สูงนั่นเองนะครับเขาก็จะต้องการซื้อเหรียญที่ราคาต่ำนะครับแต่เขาขายนั้นในราคาที่สูงนะครับก็ขึ้นอยู่กับคนเพียง2คนเท่านั้นนะครับราคาของเหรียญกระสาบนะครับ คนซื้อก็อยากจะได้ราคาที่ต่ำนะครับคนขายก็อยากได้ราคาที่สูงนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องพูดกันให้เข้าคอกันนะครับทั้งสองท่านนั่นเองนะครับนี่ก็คือเหรียญ 10 บาทของปีพุทธศักราช 2539 นะครับซึ่งข้อมูลต่างๆนั้นนะครับก็ดังที่กาก้านั้นพูดมานั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านใดนะครับต้องการรับข้อมูลต่างๆนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับและก็กดกระดิ่งนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าต้องการติดต่อสอบถามนะครับเกี่ยวกับข้อมูลเหรียญกระสาบต่างๆหรือว่าเหรียญโบราณต่างๆนั้นนะครับก็ถ่ายรูปส่งมาที่ไลน์ของกาก้าพารวยนะครับ ซึ่งกาก้านั้นเอาฝังไว้ตามคลิปตามวิดีโอต่างๆนะครับก็หาชมได้นะครับหาข้อมูลกันได้ในคลิปวิดีโอนะครับเอาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้กาก้าพารวยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ